สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ สุขภาพดีวิถีตะวันออกกับ OrientalMed วันนี้เรามีเรื่องราวของอัญมณีแห่งความหวานมาฝากกันค่ะ ถ้าพูดถึงสมุนไพรที่หวานละมุน แต่ไม่ทำร้ายสุขภาพ หลายคนต้องร้องอ๋อแน่นอน เพราะนั่นก็คือ หลัวฮั่นกัว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า หล่อฮั้งก้วยนั่นเองค่ะ เจ้าลูกกลมๆดำๆเนี่ย ไม่ได้มีดีแค่หวานนะคะ แต่ในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ย เขาเปรียบเหมือนยาวิเศษสามัญประจำบ้านเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องการดูแลปอดและลำไส้ใหญ่ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่า ในมุมมองหมอจีนเขามองเจ้าหลัวฮั่นกัวนี้ยังไง อย่างแรกเลยคือรสชาติค่ะ เขามีรสหวานและมีฤทธิ์เป็นกลาง คำว่าเป็นกลางเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แปลว่ามันไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไป ทำให้ทานง่าย เหมาะกับทุกคน โดยฤทธิ์ของเขาจะวิ่งเข้าสู่เส้นลมปราณปอดและลำไส้ใหญ่ค่ะ หน้าที่หลักๆ คือ เพิ่มความชุ่มชื้น ใครที่ไอแห้งๆ คอแห้งผาก หรือมีเสมหะเหนียวข้น ตัวนี้ช่วยได้ดีมาก แถมยังช่วยหล่อลื่นลำไส้ ใครที่มีปัญหาท้องผูกเพราะร่างกายขาดน้ำ ถ่ายยากแข็งเป๊ก ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ ค่ะ แล้วถ้าอยากจะลองทำดื่มเองที่บ้าน จะจับคู่กับอะไรดีล่ะ วันนี้มี 4 สูตรเด็ดมาแจกกันค่ะ สูตรที่ 1 สูตรคลาสสิก ดับร้อน บำรุงสายตา ให้ใช้หลัวฮั่นกัว ต้มคู่กับจือฮัว หรือดอกเก๊กฮวยค่ะ จือฮัวเขามีฤทธิ์เย็น ช่วยเคลียร์ความร้อน ทำให้ตาสว่าง พอเจอกับความหวานของหล่อฮั้งก้วย จะช่วยตัดรสขมได้ดีมาก แต่เคล็ดลับคือ อย่าต้มเก๊กฮวยนานนะคะ ใส่ลงไปแค่ 5-10 นาทีสุดท้ายพอ ไม่งั้นจะขมปี๋เลยล่ะค่ะ สูตรที่ 2 ใครนอนไม่หลับ ร่างกายเพลียๆ ต้องแก้วนี้ ให้ใช้หลัวฮั่นกัวต้มรวมกับหงเจ๋าหรือพุทราจีน และหลงเหยียนหรือลำไยแห้งค่ะ พุทราจีนกับลำไยจะช่วยบำรุงเลือดและบำรุงชี่ ช่วยให้จิตใจสงบ หลับสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ สูตรที่ 3 สดชื่น ดับพิษร้อน ให้ต้มคู่กับเหลียนโอหรือรากบัวค่ะ สูตรนี้เหมาะมากเวลาอากาศร้อนๆ หรือใครที่แสบท้อง พอรากบัวเขาเย็น ช่วยบำรุงกระเพาะได้ดี ต้มไปเลยค่ะ 30-45 นาที จนรากบัวนิ่ม ทานได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย และสูตรสุดท้ายง่ายที่สุดก็คือใช้แทนน้ำตาลไปเลยค่ะ เวลาต้มจับเลี้ยง หรือน้ำสมุนไพรขมๆ อย่าเพิ่งรีบใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลองใส่หลัวฮั่นกัวแทน ได้ความหวานธรรมชาติ ปรับสมดุลร่างกาย แถมไม่เสี่ยงเบาหวานด้วยค่ะ ก่อนจากกัน วันนี้มีเคล็ดลับสำคัญจากคุณหมอจีนฝากไว้นิดนึงค่ะ ข้อแรก ก่อนต้มต้องบุบนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วบีบให้เปลือกแตกเลย เพื่อให้สารความหวานข้างในมันออกมาได้เต็มที่ ข้อ 2 ระวังหวานเกิน เห็นลูกเล็กๆ แบบนี้หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ใส่ทีละนิดแล้วชิมก่อน และถ้าใครเจ็บคอมากๆ นะคะ ชงเผือกหรือเนื้อดื่มอุ่นๆ จิบไปเรื่อยๆ ทั้งวัน ชุ่มคอดีนักแล เห็นไหมคะว่า หลัวฮั่นกัวเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มแก้กระหาย แต่มันคือความหวานที่เป็นยาอย่างแท้จริง ลองเอาสูตรไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน Line @orientalmed ได้เลยค่ะ